สวัสดีครับผม 2P Monkey เย้นะครับผมวู้ฮู้นะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนั่นเองวู้ฮู้ ถามว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ ทุกคนคิดว่าผมจะเอามาทำอะไรนะครับ ก็คือไม่ได้มาเอาชีวิตรอดนะครับ ไม่ได้มาสอนสร้างอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน สอนอะไร วันนี้ผมจะมาสอนใช้ command ครับผมค่ะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ command คืออะไร วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ละเอียดแล้วก็แจ่มแจ้งที่สุดนะครับ เราไปดูกันได้ไป อ่ะ โอเคนะครับ ซึ่ง command เนี่ยเราก็จะสังเกตตรงปุ่มนั้น เห็นไหม นั่นแหละ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ทำตามผมได้เลยครับ สำหรับอย่างแรกนะครับ ผมก็จะมาสอนเสก command block ออกมาก่อนนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งหลักที่เราต้องใช้นะครับ ในการทำอะไรพวกนี้นะ โอเค พิมพ์ไปเลย ทับนะครับ ทับ ทับนะครับ ทับ give เป็นวรรค @p นะครับ แล้วก็เว้นวรรค command-block ครับ อย่างนี้นะครับ หรือสำหรับใครที่พิมพ์ไม่เป็นก็ดูตามนี้เลยนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ โอเคนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยถามว่าพิมพ์เสร็จแล้วทำยังไงนะครับ ก็กดที่ปุ่มลูกศรตรงนี้เลยนะครับ กดไปเลย แล้วก็รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้เป็นทางด้านของ command block ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งนี่นะครับคือบล็อกที่เราจะมาใช้กันในคลิปในวันนี้นะครับ โอเคนะครับ เราไปเริ่มกันเลยว่ามันจะมีคำสั่งอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากคำสั่งแรกนะครับ อันดับแรกให้เราวางบล็อกอันนี้ไปก่อนเนาะ นี่วางบล็อกไปเลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปในบล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็มา เนี่ยนะครับ เวลากดเข้ามาในบล็อกก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดไปตรงแป้นพิมพ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็คำสั่งแรกเป็นคำสั่งที่เบสิกง่ายๆเลยนะครับ นั่นคือคำสั่ง TP ครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ อ่ะ TP นะครับ เว้นวรรค เป็นไงนะครับ @p เว้นวรรค พิกัดนะครับ ถามว่าพิกัดคืออะไรนะครับ พิกัดก็คือ เห็นเลขตัวนี้ไหมครับ นี่ครับ เลขที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา นี่คือพิกัดนะครับ นี่คือพิกัดนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ถามว่าปกติคนเล่น Minecraft ปกติเนี่ยเขาจะไม่มีพิกัดกันนะครับ ทุกคน วิธีเปิดพิกัดก็กดไปที่ปุ่ม stop ครับ กดปุ่มsetting นะครับ setting กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา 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 จนเจออันนี้นะครับ ไอ้ปุ่มที่สองอะตรงนี้อะ เออ ตรงนั้นแหละ ปกติมันจะปิดอยู่อย่างนี้นะครับ ให้เราเปิดมันนะครับ แล้วก็จะเป็นพิกัดแบบนี้ อ่ะ สมมตินะ ผมอยากให้มันTP เรามาตรงนี้ TP ย่อมาจาก teleport นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ สมมติผมจะให้มัน TP เราเป็นหนึ่งครับ โอเค เนี่ย เราจะให้มันพาเรามาตรงนี้นะครับ เราก็จำพิกัดไว้ เป็น ข้างหน้านี่คือ x นะครับ ส่วนข้างหลังก็คือ z นะครับ x ก็คือ1นะครับ z ก็คือ18นะครับ แล้วก็เดินไปหา command block นะครับ แล้วก็ใส่พิกัดที่เราจำมาเมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เท่าไหร่นะครับ1 4แล้วก็18นะครับ เออผิด18นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับเราก็ไปเดินเช็คให้แน่ใจก่อนนะครับ หรือถ้าใครแน่ใจแล้วก็ไม่ต้องมาเดินเช็ค ดูตรงนี้นะครับ1 4 18นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราใส่คำสั่งอันนี้ลงไปนะครับ เราก็เอาอะไรก็ได้ ที่มันสามารถส่ง redstone เข้าไปในบล็อกได้อ่ะผมจะเอาเป็น lever ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็กดย่อนะครับ ถึงจะวางได้ ถ้าไม่กดย่อมันก็จะเป็นไงรู้ไหมสมมติเราไม่กดย่ออ่ะมันก็จะเข้าบล็อกอย่างนี้นะครับเราก็จะกดย่อนะครับ แล้วทีนี้น่ะพอมันวางอย่างเงี้ยมันไม่เกิดอะไรขึ้นเราก็กดไปที่ไอ้ lever หนึ่งครั้ง อ่ะนี่ครับ นี่ครับ เราก็จะทำการวาร์ปมาตรงนี้นะครับสำหรับเอาไว้สร้างพวกมินิเกมหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นคำสั่งที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองกดอีกครั้งปั๊บ อ่ะ นี่อ้อเจ๋งมากเลยนะครับ เราไปดูคำสั่งต่อไปกันเลยคำสั่งต่อไปนะครับ เป็นคำสั่งที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ เป็นคำสั่งที่เราสามารถทำให้ตัวหนังสือเนี่ยขึ้นมาบนหน้าเราได้นะเออมันเจ๋งมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ แล้วก็กดเข้าไปที่ command ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยนะ title เว้นวรรค @p นะครับ คือการที่ทำให้คนที่ใกล้ที่สุดนะครับ มองเห็นตัวหนังสือ แต่ถ้าอยากให้เพื่อนเนี่ยเห็นด้วยนะครับ เราต้องกด @a นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ title นะครับ แล้วก็กดเว้นวรรค เว้นวรรค แล้วทีนี้เราอยากให้มันขึ้นคำว่าอะไรอ่ะ สมมุติผมจะขึ้นคำว่าพัตเตอร์แล้วกันนะ ผมก็จะพิมพ์ พิมพ์เสร็จแล้วก็ใส่คำว่าอะไรก็ลงไปก็ได้เลยนะครับ อย่างเงี้ย putter อ่ะ พัตเตอร์นะครับ นี่ แล้วผมก็จะวางคันโยกลงไปนะครับ แล้วผมก็จะกดดู นี่นะครับ มันก็จะขึ้นคำว่าพัตเตอร์ขึ้นมาบนหน้าจอของเราแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห โคตรเท่ครับ ผมชอบมากเลยนะครับ ไอ้ command ตัวนี้ โอเค เราไปดู command ต่อไปกันเลย command ต่อไปนะครับ เป็น command ที่ง่ายมากนะครับ ง่ายเหมือนไอ้ command แรกเลยนะครับ ก็คือ command kill นะครับ kill kill แปลว่าอะไร kill แปลว่าฆ่านะครับ ซึ่งคำสั่งเนี้ยผมจะใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับ วิธีพิมพ์ก็ kill เว้นวรรค at p นะครับ คือตัวเราสำหรับผมจะอธิบายอีกรอบนะ p คือตัวเรา a คือเพื่อน เพื่อนทุกคนที่อยู่ใน map เรานะครับ แล้วก็ at r นะครับ at r คือการสุ่มว่าใครจะโดนนะครับ at r คือการสุ่มว่าใครจะเป็นคนโดนนะครับ เป็นการสุ่มนะ ส่วน at e ก็คือสัตว์ทุกชนิดนะครับ ทุกอย่างที่มีชีวิตบน map ของเรานะครับ ซึ่งผมจะใส่ at e นะครับ kill เว้นวรรค at e อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาเริ่มกันเลย กดย่อนะครับ ใส่ lever นะครับ แล้วก็สับ
お前はもう死んだで。何？
นะครับว่าสัตว์ตายนะครับ นะอีกรอบนะครับ เห็นลาสองตัวได้ไหมนั่นแหละ ผมจะสับสวิตช์นะ นี่นะครับ คือมันเจ๋งมากเลย แต่ถ้าเราเป็นsurvival นะครับ ตอนนี้ผมเป็น creative ถ้าเราเป็น survival อย่างนี้ ผมเป็น survival แล้วนะ แล้วถ้าผมโยกคันโยกปุ๊บ ผมก็ตายอะทุกคน คือมันเจ๋งมากเลยนะครับทุกคนนะ นี่เป็นคำสั่ง kill นะครับ โอเค เราไปดูคำสั่งต่อไปกันเลย ต่อไปนะครับ ผมขอแนะนำให้พิมพ์ในไอ้ตรงเนี้ย กดเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ คำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งเสกของขึ้นมานะครับสำหรับใครก็เหมือนที่ผมสอนไปตอนแรกนะครับ ก็ทับ give เว้นวรรค at p เว้นวรรคของที่เราต้องการ สมมติผมต้องการหญ้านะครับบล็อกหญ้า ผมก็จะพิมพ์ไปว่า grass grass หญ้านะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะมีขึ้นให้ดูนะครับว่าบล็อกหญ้าเนี่ยมันต้องพิมพ์ว่ายังไงนะครับ แล้วผมก็กดปุ่มเดิม เนี่ยผมก็จะได้บล็อกหญ้ามาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นคำสั่งที่ง่าย ๆนะครับ ใช้ได้กับมือถือทุกรุ่นที่มี Minecraft เลยนะครับ โอเค เราไปดูคำสั่งต่อไปกันเลย ครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับ Minecraft สอนใช้คำสั่ง part 1นะครับ เดี๋ยว part 2จะตามมาในเร็วๆนี้เนาะ ก็รอกันหน่อยก็ไม่นานเกินรอนะครับ ก็ประมาณวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็น่าจะได้ดูไม่งั้นก็วันนี้นะครับ โอเค